ทางนี้ก็จะเป็นฟอร์ดนะครับ ตอนนี้เป็นฟอร์ด77นะครับท้ายเป็น 6,600 คันนี้เอาไป 170,000 บาทส่งฟรี300 โล ส่งฟรีไปเลย
170,000 บาท
คันนี้ คูปต้า M9540 นะครับ คันนี้จากปกติ 450,000 บาทวันนี้เอาไป 400,000 บาทลด 50,000 ไปเลย
400,000 บาท
ดันหน้าผ่านหลัง
M9540 ล้อเริ่มเลย
โอเค โอเค แล้วก็ถัดมา DC 105จาก 400,000 เอาไป 350,000 พอ
350,000
ตอนนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ 350,000 บาทไม่ต้อง ลองแล้วคลิปที่แล้ว แล้วก็ DC 70คันนี้ก็เพิ่งมาถึง คันนี้ขายแล้ว
ขายแล้ว
ลูกค้ามาจองเมื่อเช้านี้ ขอบพระคุณลูกค้า ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอบ้านกวดหรือละหานทรายนี่แหละบ้านกวด มาจองไว้เรียบร้อยนะครับรอคิวจัดส่งรถเพิ่งมาคันนี้
อันนี้ ได้อุ้มเลทเนาะ
ใช่เป็นอุ้มเลด แล้วก็จะมีเหลืออีกคันนึง อยู่ข้างใน DC 70คันนั้น เอาไปจาก 350,000 เอาไป 320,000 บาทพอ
320,000 คันนี้พร้อมใช้หรือยังครับพี่
ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้ครับ เดี๋ยวเช็คระบบเช็คอะไรให้พร้อมใช้งานแหละ
70G
ครับตัวนี้เป็นเกลียวดันแล้วคอสปริงเรียบร้อยแต่งตู้แล้ว เกลียวดันเป็นเกลียวแต่ง ช่วงล่างก็สวย
ดูคันนี้ครับ คันนี้ขายแล้วเนาะ
แต่ครับ คันนี้ขายแล้วครับ
มีชุดอุ้มครับ
ครับ ตัวนี้ คันนี้ก็ ดากอน ตัวนี้เอาไป 90,000 บาท
90,000
พร้อมใช้งานนะครับ รถที่ร้านใช้งานประจำ แล้วก็อยู่ข้างหลังอ้อ ข้างหลังมีอีกหนึ่งคัน
นี่เอาประทัดกี่พันนะคะ
ตัวนี้ รถ สี่ล้อกลาง มิตซูกัส คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้เอาไป 50,000 บาทตามสภาพ
ขับได้ไหมครับ
เจ้าของเดิมก็ขับได้อยู่นะแต่ว่ากระจกมันแตกหมด
มันไปชนมาหรือเปล่า
น่าจะใช่ น่าจะไปชนท้ายมาหรือว่ายังไงนะ ก็
แตกครับ
มีตู้ด้วย เผื่อใครจะเอาไปทำอีตรงอีแตน หรือว่าไปทำใช้งานก็ได้ครับ เป็นเพลาลอยด้วย
สี่ล้อ
มีตู้ให้ด้วย ภายใน พื้นกระบะสวย ใช้ได้ครับ
พื้นไม้
คันนี้ก็ กำลังเช็คเครื่องยนต์อยู่ครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานก็คันนี้เอาไป 75,000 บาท
75,000
ครับ
แครี่
ครับ เล่มทะเบียนพร้อมคันนั้น
ก็เดี๋ยวจะฝากเข้าไปเก็บ โทรศัพท์กับกระเป๋าของมันให้หน่อยค่ะ
ถัดมา LC5 คันนี้ติดจอง
ติดจอง
ครับรอส่งลูกค้า แล้วก็โฟล์คลิฟต์ยังขายอยู่นะครับ โฟล์คลิฟต์ก็พร้อมใช้งาน คันนี้ 80,000 บาท
80,000
ครับเพราะว่าผมก็ใช้งานอยู่ที่สาขา2สาขา4นี่แหละ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น New Holland New Holland รุ่น TD 5.100 ก็คือตัวนี้เป็น ขนาด100แรงม้าเทอร์โบนะครับ อันนี้ช่างกำลังเช็คระบบไฟอยู่ เดี๋ยว มีคลิปให้ดูเป็นคลิปการทำงานเลย นะครับเดี๋ยว ลงในระบบในคลิป ให้ตัวนี้จากปกติ 500,000 วันนี้ก็เอาไป 450,000 บาทพอ
450,000
ได้ด้านหน้าผ่านหลังนะครับเป็น2เพลาเพื่อน4ล้อหลังคามีนะครับพอดีวันนั้นไปเอามา เข้ามาลงซ่อมไม่ได้ก็เลยถอดออก เพราะหลังคามันสูง ยางสวย ครับ สภาพท้ายก็แห้งๆเดิมๆครับยังไม่ได้ล้างเลยเอามาก็มาเช็คระบบก่อน เดี๋ยวส่งคลิปการทำงานให้ดู เผื่อ FC ท่านใดสนใจรถใหญ่ๆในราคาเบาๆ 450,000 บาทด้านหน้าผ่าน 6ส่งฟรี300 โลเช็คเป็นถ่ายของเหลวพร้อมเรียบร้อย ครับ ซื้อใหม่เกือบ2 ล้านครับดูนี่ โอเค สำหรับ FC นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์มือ2รถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับทางร้านรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นซื้อขายเหมือนเดิมนะครับทั้ง5สาขานะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ทุกสายที่โทรมา แสดงความยินดีนะครับผมต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่โทรมายินดีกับสาขา5โทรมายืนยันว่าจะมา ยังไงพบกันนะครับวันที่22กันยายนนี้นะครับผมแล้วก็มาสนุกกันนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่าน FC ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นทางช่องออกัสโปหรือว่าช่องหมูเห่าเครื่องบินหรือว่าสินค้าจากทางร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีอะไรไปแจกไหมพี่
ฮะ
แจกรถไถสักคันดีไหม
เยี่ยม